มวยกำลังมั่นใจ นิโค สุดห้าวลั่นแบบนี้หลังจัดน็อก สิทธิชัย ในศึก ONE ถือเป็นการเปิดตัวในพิกัดใหม่ได้อย่างสวยหรูสำหรับนิโคคาริลโลนักมวยไทยชาวสกอตแลนด์ที่ขยับจากเดิมรุ่นแบนตัมเวทขึ้นมาเป็นรุ่นเฟเธอร์เวทในศึก ONE Fight Night 30 โดยนักชกวัย 26 ปีเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องนักมวยไทยอดีตแชมป์กลอรี่ในรุ่นไลท์เวทไปได้ในยกที่ 2 ในกติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทเมื่อวันเสาร์ที่ 5 เมษายนที่ผ่านมาภายหลังการชกนิโคคาริลโลได้ออกมาส่งข้อความถึงนักชกทุกคนในรุ่นพร้อมทั้งเป็นการส่งข้อความถึงสายดาราตะวันฉายพีเคแสนชัยเจ้าของแชมป์โลกรุ่นนี้ด้วยวันนี้ถือเป็นจุดสูงสุดหลังจากที่ผ่านจุดต่ำสุดของปีมาแล้วผมรู้ว่าพระอาทิตย์จะขึ้นอีกครั้งผมบอกตัวเองแบบนั้นเสมอเพื่อจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นผมจึงต้องออกจากที่ร่มวันนี้ผมเอาชนะนักสู้ระดับโลกอย่างสิทธิชัยได้สำเร็จแต่ผมเชื่อว่าสามารถเอาชนะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้และนั่นคือการต่อสู้กับตัวเองผมอยู่ที่นี่รุ่นเฟเธอร์เวทสำหรับในอดีตที่ผ่านมานิโคคาริลโลเคยชกในพิกัดรุ่นเฟเธอร์เวทมาแล้วในสมัยเปิดตัวครั้งแรกในศึก ONE อย่างไรก็ตามในพิกัดนี้ก็ถือเป็นงานหินเหมือนกันเนื่องจากมีคู่ชกเบอร์ใหญ่อย่างซุปเปอร์บอนเทรนทรีนิงแคมป์ชาโดสิงห์มาวินและตะวันฉายพีเคแสนชัยเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลก